ตอนนี้ในกลุ่มไลน์หมอความงามมาเธอเขากำลังแบบตื่นเต้นนะกับอีกตัวยาตัวใหม่นะฮะเป็นแบบ liquid PCL นะหรือว่า Gouri เนาะเขาบอกว่าเขาเมาส์กันนะว่าแบบแบบเขาฉีดให้แม่เขาอ่ะฉีดไปประมาณ2สัปดาห์ค่ะ คุณแม่ชีร้องว้าวเลยค่ะ คือแบบริ้วรอยมันดีขึ้นมากเลยนะเธอนะตัวนี้เนี่ย มันก็เป็นนั่นแหละเป็น liquid PCL อ่ะตัวยาจะเป็นสีขาวๆนะฉีดทีหนึ่งอ่ะมันจะฉีดทีละประมาณ2หลอดนะจ๊ะเขาบอกว่าได้ผลดีเธอแต่ฉันก็ไม่เคยใช้หรอกไม่รู้ว่าใช้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะอีตัวนี้นะเวลาฉีดเขาฉีดยังไงรู้ไหมเธอเขาฉีดทั้งหมด10จุดมีจุดไหนบ้างมีตรงนี้นะเนี่ยหน้าผาก2จุดนะฉีดหน้าผากเพื่ออะไรก็ลบรอยหน้าผากค่ะลบรอยตีนกาที่ลบรอยริ้วรอยบริเวณหน้าผากอ่ะเราก็ฉีดตรงนี้เธอเนี่ยตรงเนี้ยรู้ไหมฉีดเพราะอะไรลบริ้วรอยตีนกาประมาณนั้นแหละเธอมันคงไม่ได้เป๊ะเวอร์เหมือนโบท็อกซ์ค่ะแต่ว่ามันเป็นงานผิวไงคือมันเป็นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนโดยตรงนะทำให้คอลลาเจนเพิ่มขึ้นริ้วรอยก็เล็กลงใช่ไหมต่อมาก็เขาก็จิ้มประมาณตรงเนี้ยเธอเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะต้องการลบพวกรอยเนี่ยรอย ร่องแก้มน่าจะอย่างนี้แหละฉันคิดว่านะบอกคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็มีตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละนะ1 2 3 4 5นะประมาณ5จุดนะด้านนี้อีกก็ ประมาณนี้แหละเธอ เนี่ย เขาก็ฉีดประมาณนี้ฉีดจุดละ 0.2 cc นะตั้ง5จุดนะเขาก็ให้ครอบคลุมตรงนี้แหละตรงนี้เขาก็จะครอบคลุมพวกรอย ร่องแก้มตรงนี้เขาแบบพวกริ้วรอยแก่ๆแล้วเป็นหนังเหี่ยวๆอะไรเงี้ยให้ครอบคลุมประมาณนี้แหละนะเขาก็บอกว่าตัวยาตัวนี้มันกระจายตัวดีนะเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยฉีดแค่5จุดมันก็สามารถกระจายไปได้เกือบทั่วใบหน้านะเขาบอกว่าได้ผลดีนะเธอแล้วแบบงานวิจัยเขาก็แบบมีนะเขาบอกว่ามันสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้จริงนะเดี๋ยวจะติดรูปตรงงานวิจัยให้ดูนะเธอว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ส่วนตัวก็ยังไม่ลองค่ะแต่เขาก็เห็นเขาตื่นเต้นกันในกลุ่มไลน์หมอความงามเดี๋ยวหมอจะลองเอามาฉีดดูเหมือนกันนะว่าผลมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะวิธีฉีดก็ได้ทั้ง2วิธีวิธีแรกคือใช้เข็มแหลมนะครับปักไปเลย10จุดจุดละ 0.2 cc แบบที่2คือใช้เข็มทู่เนาะ นะ ก็เปิดรูตรงนี้แล้วก็ปล่อยยาปล่อยยาปล่อยยานะคะประมาณนี้แหละนะจ๊ะเรื่องความปลอดภัยก็ปลอดภัยนะมีงานวิจัยยืนยันเรื่องของความปลอดภัยเขาบอกว่าเข้าเส้นเลือดไม่เป็นไรก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ